สวัสดีค่ะ มาบอกวิธีใช้คาราโอเกะนะคะ โปรแกรมคาราโอเกะในเครื่อง Android ก่อนอื่นก็ต้องหา Play Store ก่อน กด Play Store เสร็จแล้วก็หาโปรแกรม อันนี้นะคะ ก็อันบนสุดเลยค่ะ บันทึกวิดีโอคาราโอเกะ กดเข้าไปก็จะเห็นตัวเขียวติดตั้ง ก็กดติดตั้ง กดยอมรับ <coughs> นี่ก็รอมันโหลดก่อน รอให้มันโหลดเรียบร้อยก่อน ตอนนี้กำลังติดตั้งอยู่นะคะ ติดตั้งเสร็จแล้ว ทีนี้ก็กดเปิด กดที่ตัวเขียวเปิด รอมันเปิดแป๊บหนึ่ง มาแล้ว นี่ก็ลงชื่อเข้าใช้ กดลงชื่อเข้าใช้นะคะ ลงชื่อเข้าใช้ ถ้า เลือกสำหรับการลงชื่อเข้าใช้ ถ้าไม่มีอีเมลก็ กดตรงที่เพิ่มบัญชี ถ้ามีอยู่แล้วมันก็จะขึ้นให้ ก็กดเลย กดเลือก ที่มี3ตัว เอาตัวกลาง เอาตัวนี้ กดเข้าไป เข้าไป ก็เรียบร้อย ทีนี้มาถึงตรงนี้ก็กด skip SKIP ตัวล่าง มุมขวาล่างสุดกดเข้าไปเลย นี่ เข้ามาแล้ว ทีนี้ก็ จะมีรูปไมค์ ข้างซ้าย รูปแว่นข้างขวาก็กดพิมพ์ชื่อเพลง ตรงกลาง ชื่อ เอาสักเพลงหนึ่งอะรอ แล้วก็กดที่แว่นขยาย ขวามือ ที่เป็นรูปแว่นกดเข้าไป เข้าไปก็จะเจอเพลง เจอเพลงก็เลือกหนึ่งเพลง เพลงเยอะแยะเนี่ย แล้วก็แล้วแต่เรา ถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจก็มีแว่นขยายอยู่ข้างบน ก็ค้นหาชื่อเพลงตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าเราเลือกเอาตรงนี้แหละ ก็เอาหนึ่งเพลง กดทำให้เพลงมันขึ้นก่อน เราแป๊บหนึ่ง มาแล้ว อันนี้ก็กดหน้าจอนิดนึงกดหยุดก่อนก็จะเห็นสีฟ้ากับสีแดง เห็นไหมคะ แล้วก็กดอัด ก็กดตัวสีแดงก็จะเห็นรูปหน้าเราขึ้นมา ก็จะถ่ายหน้าเราขึ้นมาด้วย เห็นไหม แวบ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 ที่จอเนี่ยแต่ว่าเอามือปิดไป อันนี้ก็กดตุ่มสีแดงอีกครั้งหนึ่งเพลงก็จะขึ้น แต่ตอนนี้อัดอยู่โปรแกรมมันก็เลยทำงานไม่ได้เพราะว่ามันใช้ อัดหน้าจอโทรศัพท์ด้วย โอเคนะคะ แค่นี้แหละค่ะ